เพื่อ damage ครั้งแรก ยี่สิบสาม และจบเกมไปใน turn นี้ แน่นอนนะครับผมการันตีจบเกมแล้ว และ Zed ติด lurk ด้วย เป็น lurker เฉย
My skill is unrivaled.
โอ้โห จบแล้วนะครับ Kai'Sa ไม่ต้องสู้แล้วนะจังหวะนี้คือสู้ไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง จบอย่างสวยๆนะครับก็ โอเค แบบงงๆแบบตีตับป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 ับชนะอย่างรวดเร็วนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับกับ PAINSEIN นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น WeeklyAdventure นะครับ ที่น่าสนใจอันนึงนะของอาทิตย์นี้นะครับ นั่นก็คือ ด่านที่ง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่า Special Rule เนี่ยน่าสนใจตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าบอกว่า all unit นะครับ ได้รับ Scout นั่นเองนะ ฉะนั้นผมก็จะมาเล่น Pyke นะครับผมที่เราจะเน้นการติด lurk แล้วก็ตีใน turn ฝั่งตรงข้ามนะ อย่าลืมว่าปลากัดของเราเนี่ย ถ้าเกิดเรามันไปตีฝั่งตรงข้ามเนี่ย ใน turn ฝั่งตรงข้ามมันได้ Scout เราได้ตีอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้น่าสนใจนะ ก็ไปกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็ตอนนี้ Pyke ผมเนี่ยเลเวลสิบสอง อาจจะแบบเวอร์ไปนิดนึงนะสำหรับการกดด่านนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะให้เราเล่นจบด่านนี้อย่างไวและก็ง่ายนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าคู่ต่อสู้ของเรานี่คือ Kai'Sa นะครับผม ซึ่งเขาได้หนึ่ง keyword การันตีแน่นอนนะครับจาก Scout นะครับผมเรา เฮ้ย เปิดมานี่มาถึงน่าสนใจนะครับ ถ้าเราใช้ Wild Inspiration เนี่ย ตัวที่ติด lurk ของเราหรือว่าตัวที่ได้จากพลังของเอ่อ Marina Root ของเราเนี่ย จะได้ค่าร่ายลบหนึ่งถูกไหมเท่ากับไอตัวเนี่ย Snapjaw เนี่ย เราจะเหลือค่าร่ายหนึ่งใช่ป่ะ ลองดูนะครับ น่าสนใจมันทำให้เราน่าจะเล่นได้ไวขึ้นพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็เปิดมาด้วยกับ Legion Drummer นะครับผม ก็เปิดมาเขาจะ summon น่าจะคนนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เปิดมาถือว่าใช้ได้นะ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราก็อย่าลืมว่าเราขี้โกงกว่านะครับ เนื่องจากเราเลเวลสามนะครับผม เราสามดาวแล้วนะ ก็เก็บไปให้หมดเลยนะครับ แล้วเพราะว่าเราให้ตายเหอะ กากเหมือนกันเนี่ย เปิดมาอย่างนี้ เพราะว่าอีกฝั่งได้ Scout นะครับ คือการเปิดมาแล้ว Scout ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่โอเคนะ ดูดิ คือแบบพลาดแล้วผม เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยจะได้ใช้ Legion Saboteur ตีถึงสองทีนะครับ <laughs> โอ้โห คือ ก็ลืมไปว่าเขาก็ได้ตีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราเขาจะตีมาสองครั้งนะครับ จากบอทนะ ให้ตายเหอะ โอ้โห หนักหน่วงใช้เล่นนะ ดีนะที่บล็อกไปตัวหนึ่งนะ ไม่งั้นนี่คือแบบย่ำแย่นะ โห เราโดนหนักพอสมควรนะเนี่ย ขอแบบสักตัวที่มีท่าโจมตีหน่อยได้ไหม ไม่ใช่อย่างเงี้ย คือผมกะจะเอามาเล่นเพื่อเล่น Blood Belt นะครับ แต่ว่าไม่มีตัวลงนะครับ ให้ Blood Belt ใช้นะ โอ้โห อย่างนี้ต้องยังไง คือถ้าเอา Petty Officer ตีไปอ่ะ เขาก็จะเอาตัวนี้บล็อกใช่ไหม ถ้าเขาจะเอาคนนี้บล็อกนะครับ Legion Saboteur บล็อกนะ อย่างนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะเราติด Lurk นะ เราตีได้อีกทีนึง อันนี้น่าสนใจแล้ว
Moving into sight.
เออ จริงๆทำไมผมไม่ตี อ๋อ ไม่ได้ครับ ตัวนี้มันไม่ได้เป็น Lurker นะครับ ฉะนั้นก็เกมนะครับ bye ไปนะหนึ่งตัวนะครับ ผมทำอะไรไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราจะลง Pyke นะ เพราะว่าเราจะ strike ตัวที่แข็งแกร่งที่สุด
Victory requires a sharp blade.
หนึ่งตัวนะครับ ผมว่าเราน่าจะเก็บคนนี้ได้นะครับ เออ มันต้องอย่างนี้นะครับ แล้วรอให้ตัวนี้ตีเข้ามา เราก็จะบล็อกด้วย Pyke อีกทีนะ ค่อยรอดขึ้นหน่อยนะครับ ไม่งั้นนี่คือแย่มากเลยนะ
Formation!
โอ้โห คือแบบสถานการณ์ไม่ ไม่เป็นใจเท่าไหร่ในการเล่นนะครับ อย่างนี้นะ เอาล่ะ มาแบบนี้นะครับ ไม่มีตัวลงอีกแล้วนะ เราก็ต้องขอเปิดไปที่ ใครเดียไอ้นี่นะครับ ซีซั่นแรดนะครับ ไหนๆก็ไล่สี่แล้วนะครับ ลงไปก่อนนะครับผม แล้วบอทบล็อกไม่ได้นะครับ
I need just a moment.
เราไปการันตีเลยว่าเราติด Lurk แน่นอนนะครับ ยังไงเราก็ตีได้ถึงสองทีนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงอะไร แถมตาหน้าเรายังมีตีได้อีกทีนึง ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่า Snapjaw Swarm ขึ้นมือเราแล้วนะ ก็อย่าไปกลัวครับ ยังไงเราตีแน่นอนครับ จังหวะนี้ยังไงก็คือจบเกม ก็แบบง่ายๆนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าด่านนี้แค่ หนึ่งจุดห้า ดาวนะครับผม มันเหมาะสำหรับตัวที่ผู้เล่นที่กำลังเริ่มหรือหัดอยู่นะครับผม ก็อันนี้มาลองกันได้ เดี๋ยวผมจะทำไกด์อีกทีนึงนะว่าดาวประมาณไหนควรเวลอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นั้นน่าจะโอเคมากกว่านะ โอเค ทีนี้ก็จบสำหรับด่านแรกกันไปแล้วนะ โอ้โห ถือว่าหนักหน่วงใช้ได้นะครับ เราเปิดกันมาแบบ อืม โอเคอยู่นะ แล้วก็สำหรับด่านถัดไปนะครับ ก็อันนี้ลืมพูดถึงเลยนะ อันนี้จะเป็นด่านของ อ่า Bridgewater นะ เราก็เอา Sharkling แน่นอนนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มี Lurker นะครับผม ผมจะไม่พลาดเหมือนคลิปแรกๆนะที่ผมไม่รู้ว่า Lurker คืออะไรนะครับ โอเค เฮ้ย Zed นะครับ น่าสนใจนะ เราเอา Zed เลยแบบไม่ต้องคิดนะ แล้วก็มีสองทางเลือกนะครับ ซึ่งผมก็ชอบไปข้างล่างแน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าบอทมัน ผมชอบให้บอทได้ elusive ไม่ใช่นะครับ คือลงมาเพราะว่ามันมีร้านขายของนะ เราจะมาซื้อ power เพิ่มนะครับผม อันนี้ที่อยากไปนี่ก็เพื่ออันนี้แค่นั้นเองนะ ก็เก็บ Death Mark ไปสองอันเลยนะครับ เพราะว่าเอามาเยอะแยะก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับผม โอ้โห Sharkling สองตัวนะครับ เรามีตัวบล็อกแล้วหนึ่งตัวนะ ถ้าอีกฝั่งประกาศลงตัวอะไรสักตัวมานะครับผม เราจะลง Shadow Fiend ไปบล็อกเลยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ เราก็จะอยู่เฉยๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะงานงอกด้วยตัวเองนะ อันนี้ไม่ค่อยโอเคนะครับ damage ใช่เล่นนะครับเนี่ย คือแบบดูแต่ละตัวของ Sharkling นะครับ โอ้ มาแบบนี้ โอ้โห เราไปเลยครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ขอเอา Snapjaw Swarm กลับเข้า deck ไปนะครับ แล้วก็ประกาศตีครั้งแรกไปก่อนครับ ยังไงก็คือเราเข้าแน่นอนนะครับ สิบ หืม สิบ damage เหรอ เพราะว่ามัน lurk ติดแล้วได้ Marina Root เพิ่มอีกหนึ่งตัวพอดีเลยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้มันอะไรอ่ะจังหวะนรกมากๆนะครับ ก็เราผมจะขอเก็บ จริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้ครับเราประกาศตีไปอย่างนี้เลยเพราะว่า บอทก็จะเอาคนนี้มาบล็อกส่วนเราก็จะเอา Monster Harpoon ยิงนะครับแล้วก็จบเกมอย่างสวยๆนะครับผมอย่างนี้นะ ก็ ยังไงครับยังไงบอทนะฮะนึกว่าจะมีเพิ่มเลือดอะไรนะไม่มีนะครับผม ก็ยังโดนจังหวะเดิมอยู่นะครับด้วย Shark Link นะครับโดนปลากัดของเรานะ คือแบบแก๊งน้องปลาโหดมากนะครับพอมี Scout เนี่ย คือมันทำให้เราพอเราตีได้สองทีเราจะบุกอย่างหนักหน่วงนะส่วนตัวที่อีกน่าสนใจอีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่มีเน้นการบุกอย่างมหาศาลนะครับผม เอ่อถ้าใครชอบเล่นเนี่ยพวกตัวตีไวๆเนี่ยอันนี้จะจบไวมากกว่าเดิมมากๆนะครับ ก็ขอเอา Reaper Bay แล้วกันนะเพราะอย่างน้อยก็เป็นตัวที่เผื่อตีมั่วๆแล้วก็ได้ lurk นะครับโอเค ทีนี้ไป shop นะครับเราไปหาอนาคตกันว่าเราจะได้นะครับ The New Student แต่ว่าไม่อยากได้อันเนี้ยขออีกทีนึง Quick Draw อันนี้น่าสนใจเพราะว่าการที่การที่เราจั่วมาจะเหลือค่าร่ายศูนย์นะครับผมหลายใบของเราไม่ใช่เพราะว่าเหลือหลายคือเพราะว่าหลายตัวนี้ของเราเป็นค่าร่ายหนึ่งนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้ผมว่าเพราะทั้ง deck เป็นร่ายศูนย์นะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ โอเคนะครับโอ้โหเซตมาอย่างนี้ก็ขอเก็บ Petty Officer กับ Bone Skewer ไปก่อนนะเผื่อแบบว่าชีวิตน่าจะดีขึ้นนะครับในการแบบว่า Snapjaw Swarm นะอันนี้คือเราสามารถประกาศ เราจะได้ตี turn ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า เรามี Scout นะครับแต่ว่า เห็นไหมตีปั๊บ lurk ติดโชะเป็น แค่นี้แต่เราตายนะครับเราก็ไม่มีตัวตีอีกทีนึงอยู่ดีอันนี้คืออะไรกันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับตาหน้าเรามีเซตนะครับผมเราเห็นไหม เซตสุดเท่ของเรานะครับเราจะตีถึงสองทีนะครับในจังหวะนี้นะครั้งแรกเราก็จะใช้ Blood Belt ลงไปนะ โอ้โหบอกเลยว่าเขาบล็อกไม่ได้แน่นอนครับแล้วเราก็ใช้ Blood Belt นะครับเพื่อ การันตี Snapjaw Swarm เรานะให้ขึ้นมือนะครับ โอ้โห damage อย่างนี้นะครับ อย่างน้อยคือผมว่าเขาก็และ Snapjaw เราเหลือค่าร่ายศูนย์ใน turn นี้ก็เพราะว่าเรามีการใช้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นตัวที่ Inspire Wild Inspiration นะลดค่าร่ายไปหนึ่งและการ์ดที่โดนจั่วขึ้นมาลดค่าร่ายไปอีกหนึ่งนะครับทำให้เหลือค่าร่ายศูนย์นั่นเองนะ แล้วก็เราจะ ผมตั้งใจให้จบเกมในตานี้ให้ได้นะครับฉะนั้นก็เราจะเคลียร์บอร์ดเขาก่อนนะครับแล้วก็ Snapjaw Swarm ไปหนึ่งทีนะเพราะตัวนี้ได้ตีฟรีนะครับผม แล้วก็ปิดเกมอย่างสวยๆนะครับผมไปเลย ด้วยเซต Level Up นะครับโอ้โหอย่างเท่ โหดจัดๆนะครับ
Only the worthy survive.
คือบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ weekly นี้สนุกมากนะครับ คือมันไม่ใช่สนุกเพราะว่ามันมันง่ายนะคือมันตื่นเต้นอะขึ้นว่าใครจะตีก่อนนะครับ คือถ้าบอทตีมาแล้วก็เฮ้ยโอ้ชิบหายแล้ว ประมาณนี้นะโอ้แต่ถ้าเราตีก่อนโอ้โฮสะใจมากๆนะครับแบบอื้อฮืออะไรประมาณนี้นะก็โอ้โฮงานเข้านะครับถ้าบอทตีเข้ามาก่อนนะอื้อฮือเลือดจะไหลเป็นน้ำนะครับโอ้มาอย่างงี้ขอ Blood in the Water นะครับอีกทีหนึ่งเผื่อเราจะได้แบบบุกอย่างต่อเนื่องบุกอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วดู shop ว่าเราจะได้อะไรเพิ่มนะขอหาอนาคตที่ดีขึ้นนะครับด้วย Wild Inspiration นะครับจะอะไรนักหนากับ Wild Inspiration นะก็ขี้เกียจมากขนาดนี้ก็เอาเลยแล้วกันนะครับซื้อมาเพื่อให้
Quest accepted.
Snapjaw Swarm เราเหลือ life ศูนย์นะครับในกรณีที่ผมขึ้นมาแล้วแล้วผมไม่อยากจะใช้มันตีในตอนนี้นะอันนี้ก็คือ
Wait, where are we going?
work อยู่นะโอเคมากๆนะครับแบบไม่ได้แย่เลยนะโอ้โฮแล้วมืออย่างงี้ครับเก็บ Blood in the Water ไปหนึ่งใบนะครับผมตอนนี้เราจะเอา Snapjaw Swarm ประกาศตีไปก่อนหนึ่งทีนะจะทำให้บอตไม่สามารถบอตจะเหวอนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราดันจั่วได้
A foray into the field?
ทำไมเซตต้องขึ้นมาตอนนี้นะผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับแต่เราก็จะเอา
How exciting!
Snapjaw Swarm ตีเข้าไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามี Marina Root อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็
You're disrupting my research.
พลีชีพนะครับเพราะว่าบอตจะบวกพลังหนึ่งพอดีนะกลายเป็น สองสอง นะครับเราก็จะตายนะครับผมเราแลกกับการที่เราไม่ได้เลิกด้วยนะเมื่อกี้อันนี้น่าเสียดายพอสมควรนะครับผมไม่เป็นไรเรามีอีกทีหนึ่งนะครับเรามีอีกตั้งหลายรอบนะในการบุกหนักหน่วงของเราครับผม ท่าเดิมมาอีกแล้วเห็นไหม
Do not fear the shrouded path.
เซตนะครับกับอะไรครับ Blood Belt นะครับผมเราประกาศ Blood Belt ไปก่อนนะครับและให้เซตประกาศตีขึ้นไปนะครับคิดว่ายังไงเขาก็ต้องน่าจะต้องบล็อกนะครับไม่งั้นน่าจะโดน damage อันมหาศาลของเซตตีเข้าไปนะยังไงครับยังไงโอ้โฮไปอีกหนึ่งทีและเราสิบเก้า damage นะครับตอนนี้เราน่าจะพอไหวอยู่ในสถานการณ์นี้นะอ่า damage เราพอไหมห้า ห้า หก สิบหกพอครับผมจบเกมแล้วนะครับตานี้ก็เรียบง่ายนะครับพอมีเซตนี่ชีวิตก็ดีขึ้นนะผมคิดถึงเซตใน Path of Champions หนึ่งจุดศูนย์ มากๆเลยเป็นตัวที่แบบคิดไม่ออกนึกถึงเซตนะครับตอนนี้ก็เป็นคิดไม่ออกนึกถึงจิงนะประมาณนั้นนะครับคือแบบเซตตอนนี้ก็จะบอกตัวที่มาแทนเซต ability คล้ายๆกันก็จะเป็นเลอบรองนะครับผมซึ่งจะแยกร่างออกมาแต่ว่าแล้วก็ช่วยตีนะซึ่งแบบก็โอเคนะแต่ว่าผมคิดว่าตอนสมัยเซตมันรุนแรงมากกว่าตรงที่พอมันแยกร่างปั๊บๆๆมัน copy stat ตัวที่แข็งแรงที่สุดมาด้วยนะครับแต่เลอบรองเนี่ยมันมันก๊อป power ของตัวที่เราใส่ให้เลอบรองมาด้วยอันนี้คือแบบความรุนแรงมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับผมว่ากรณีนี้ ของเลอบองเนี่ยรุนแรงกว่า แต่ก็คิดถึงเซตอยู่ดีแหละ <laughs> โอเคมาแบบนี้นะ quick draw เลยครับ เราต้องการความเร็วในการเล่นนะจวบจั่วลงศูนย์ตีปับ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 นะครับ Smooth Solute นะครับ แล้วก็อันนี้ไปทางไหนดี เราได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าถามผมอะทางที่น่าจะไปอะควรจะเป็น peak มากกว่านะ เพราะว่าถ้าอีกฝั่งได้เป็นการบุกอะเออจริงๆผมควรจะไปข้างบนนะ เพราะว่าอีกฝั่งมันจะเน้นเอ็มก็คือมันเป็นตีถ้ามันตายปุ๊บมันก็ตายไปเลยใช่ไหมมันมี Scout ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ อันนี้ โอ้โห มืออย่างนี้เล่นเลือกยากมากเลยขอเก็บ Red Fin ไปก่อนนะครับ ผมน่าจะมาลุ้นใบถัดไปว่าเป็นอะไรนะ ถ้าเกิดเป็นลุ้นใบจั่วดีกว่านะครับ ว่าได้อะไรนะ ถ้าได้แบบดีๆมาก็โอเคนะ แต่ถ้าได้ไล่ศูนย์นะครับ Shark Link ไล่ศูนย์ก็ไม่ต้องห่วงครับ อย่างนี้ผมเอา Snapjaw Swarm ตีเลยครับผม เพราะว่าเราจะบุกเผื่อได้อันนี้อ่ะไม่ได้ตีนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ตีอีกทีตอนนี้เราจั่วอะไรก็เราจั่ว Death Mark ขึ้นมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะ Lurk ติดแน่นอนครับมันต้อง Lurk ทุก turn ให้ได้อย่างนี้สิครับ มันต้องแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราหน้าเราจะก็จะลงเซตลงไปนะครับผม ซึ่งเซตก็ไม่ยอมติดมานี่นะรู้เซตผมสักทีนะ ไม่เข้าใจเลย ก็ไม่เป็นไรครับท่าเดิมเรามาเห็นไหมเรามีเซตเรามีบัตรเบลนะครับที่ไล่ศูนย์ด้วยนะเพราะจากอะไรครับจากพีคนะครับผม <sighs> เศร้าอ่ะ มันไม่ควรจะโดนจากพีคป่ะ โอ้โหไลฟ์เดอะแฟงนะครับผม ตัวนี้มาไล่ศูนย์นะครับ เพราะว่า
Without a sound.
ทากอนพีคนะครับ ไปชี้ให้เดอะแฟงนะ ซึ่งไม่เป็นไรครับผม เราก็จะบุกอย่างต่อไปนะครับ damage ครั้งนี้เราขอใช้บลัดเบลในการเปิดนะครับผม เพื่อให้การันตีติด Lurk นะ คิดว่าบอทน่าจะต้องบล็อกทางเซตมากกว่านะครับผม และเซตก็ยังไม่ติด Lurk นะครับ ไม่เป็นไร แต่ชนะพอดีนะครับ ต่อให้ดูดเลือดก็ตามนะ เพราะ damage เราแบบบุกเข้าไปแบบแทบเป็นแทบตายพอสมควรนะผมก็อันนี้ถ้าไม่ได้ถ้าสมมติว่าไม่ได้เซตนะ
My skill is unrivaled.
ก็เอาแก๊งปลาบุกเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้ผมว่าก็ไวเหมือนกันนะครับ ในกรณีเดียวกันนะ เพราะว่า deck นี้มันไวอยู่นะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าหลายๆตัวเนี่ย
Escape their shadow.
ถ้าไม่นับน้องหมาไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ที่ยังไม่แก้ bug เอา landmark มาตั้งโชว์เท่ๆอยู่ก็ ผมก็ยังทำใจอยู่นะแบบเหนื่อยเหลือเกินกับตัวนั้นช่างมันเลยครับ เรามาเล่นตัวที่มีประโยชน์มากกว่าดีกว่า โอ้โห มาอย่างนี้เลดฟินนะครับ ได้บวกเราก็เอาตัวนี้เพราะว่าเราต้องการจะให้มันเพิ่มเข้าใน deck นะ แล้วก็ไป Smooth เอ่อ Solute นะครับ เพื่อหา power เพิ่มนะครับผม อันนี้เห็นไหมว่าข้างหน้ามันมี power มันมีร้านอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็จะซื้ออะไรที่มันราคาไม่เกินสามร้อยนะเผื่อไปซื้อข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ผมอาจจะซื้อ Fixer Upper นะครับ เพื่อให้บวกพลังอย่างเยอะๆ ให้กับตัวที่มันรอดอยู่นะครับ โอเค แล้วก็อันสุดท้าย เฮ้ย อัปเกรด Shark Link นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ ได้ Challenger นะครับผม และ Sorcery นะทำให้มี ผมมั่นใจแล้วว่าครั้งนี้ผมสามารถไล่ spell ได้อย่างแน่นอนนะครับผมซื้อ Shark Link ไปเลยนะครับ และ The player damage unit can't block นะครับ มันคิดว่าเราจะบล็อกเหรอ ไม่บล็อกแล้วครับ จังหวะนี้เราดู power เราซะก่อนครับ เราในการไล่ศูนย์ไปตีนะครับผม ฉะนั้นเราเป็นการบุกหนักหน่วงนะครับ เก็บไปให้หมดนะครับ แม้กระทั่ง Pyke นะ Pyke ไม่น่าเลย damage ไอสู้ Zed ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นเป็นชะตากรรมของ Pyke นะที่ damage ได้แค่นั้นนะครับ ก็เปิดมาเราจะลงไปที่ Redfin Hammer Snoot ก่อนนะครับ เพราะว่าอีกสองตัวของเราเนี่ยไล่ศูนย์ใช่ไหม คิดว่าเขาน่าจะ stun เปิดเลยเหรอ โอ้โห ถือว่า กากพอสมควรนะครับ ผมเจออย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะบุกไปด้วย อันเนี้ยอาจจะต้อง Snapjaw Swarm ไปก่อนเลยหนึ่งที เพราะว่าเราจะได้ตีให้หมด เออไม่ได้ เพราะว่าจริงๆ เมื่อกี้ผมไม่ควรใช้ Snapjaw Swarm นะครับ อันนี้ผมเล่นพลาดนะ จะบอกว่าเราควรใช้ตีอะไรไปก็ได้หนึ่งทีนะผม เพราะว่ามันจะถือว่าเรา scout ไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ เห็นไหม อันนี้ทุกตัวเป็น scout ใช่ไหม แล้วพอผมประกาศตีไปเนี่ยปุ๊บ ถ้าผมจะมันจะไม่ได้ scout แล้ว เพราะมันถือว่าครั้งแรกที่ Snapjaw Swarm ตีไปเมื่อกี้ มันถือเป็นการตีครั้งแรกใน turn ที่ติด scout นะครับ อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับผม ผมก็เลยต้องให้ ใส่เอ่อ Snapjaw Swarm ไปอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ใน deck อีกรอบหนึ่งนะ เราจะได้ตีอีกทีใน turn นี้นะครับผมแบบนี้ แล้ว โอ้โห Reckless Trifarian นะครับ มาไม่ทันแล้วนะผมบอกเลย เพราะว่าเราก็จะตีใน turn อีกทีนะ เราจะตีใน turn ฝั่งตรงข้ามได้ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ตัวเดียวเลยของเรานะ Snapjaw Swarm นะครับผม ทำให้เราบุกใน turn ฝั่งตรงข้ามได้อย่างสบายๆนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ ก็เลยบอกอันนี้น่าจะเป็น deck ที่เล่นสนุกมากๆ deck หนึ่งนะผม ทำไมผมไม่รู้จักมันมาก่อนประมาณนั้นนะครับ ก็จะพูดอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะ ก็จบอย่างสวยๆนะครับ แก๊งน้องปลาของเรานะแบบ แก๊งปลา scout นะครับ ปลาสอดแนม ซึ่ง Pyke มาโชว์ตัวแค่ตาแรกนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของ Zed นะครับ กับน้องปลาทั้งหลายนะครับ น่าจะจบได้ภายในก่อน ยี่สิบ นาที อันนี้ก็คือแบบโอเคนะทำให้เพื่อนๆมีเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มนะ อันนี้ผมชอบนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้ว เฮ้ย อันนี้ ยังนะครับ ก็ไปกันต่อแล้ว Redfin Hammer Snoot นะครับ อัปเกรดเพิ่มขึ้นและ Item Chest นะ เราจะอัปเกรดการ์ดใน deck ของเราเพิ่มขึ้นนะ ก็ reroll สักทีหนึ่งนะครับผม มันหนักไปหน่อยอะ จริงๆ อยากได้ Snapjaw Swarm ที่ลงมาแล้ว heal แต่มันไล่สูงซะส่วนใหญ่นะ อีกทีหนึ่งนะครับ Scissor Rat ได้จั่วบวกพลังไปเลยตั้งแต่ตอนแรก โอเค อันนี้ถือว่า โอเคอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราจั่วมาได้ตาแรกๆเนี่ย เราจะไล่มันศูนย์นะครับผม แล้วก็เก็บ Shadow Fiend ไปเลยครับ เราไม่ได้ใช้แล้วนะ ไป ปะทะกับไคซ่านะครับ
Are you the hunter
ในจังหวะนี้นะ
or the prey?
เราก็จะจบเกมกันอย่างสวยๆกันแล้วนะครับ ยังนะครับ ยังไม่ได้เริ่ม <laughs> ยังไม่เห็นมือแรกเลยนะ ผมก็พูดไปเรื่อยนะ โอ้โห Kaisa พลังอย่างนี้ก็ขอเก็บ Slash ไปก่อนนะครับ แล้วก็มี Reaper Blade ใบหนึ่งนะ turn นี้เราสามารถถ้าโชคดีเราจะสามารถตีได้เลยนะ และเราไม่ตายนะ เพราะว่าเรามี Snapjaw Swarm หนึ่งตัวเนี่ย ถึงสองตัวบนมือเรานะ ต้องบอกถึงสองตัวเลยนะ และ
The winter's
ดันได้เป็น Petty Officer อันนี้ผมไม่ค่อยโอเคเลย
strikes.
แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะตีไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเขาบล็อกก็เข้าทางเรานะครับ
A fight!
โอเคครับ อย่างน้อยคือเราไม่โดน damage ใน turn นี้แล้ว อันนี้คือเราปลอดภัยแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ แค่ต้องการแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ Zed เหรอ Zed เป็นใครไม่เป็นนะ เป็น Zed นะ โอ้ โห อันนี้แบบ
Do not fear the shrouded path.
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ไปการันตีนะครับ Reaper Blade นะครับ เพื่อให้ใบบนสุดของเราเนี่ยเป็น Lurk แน่นอนนะครับผม เราจะสแปมไปอย่างนี้เลยนะ เพื่อ damage ครั้งแรก ยี่สิบสาม และจบเกมไปใน turn นี้ แน่นอนนะครับผม การันตีจบเกมแล้ว และ Zed ติด Lurk ด้วย เป็น Lurker เฉย
My skill is unrivaled.
โอ้โห จบแล้วนะครับ Kai'Sa ไม่ต้องสู้แล้วนะจังหวะนี้คือสู้ไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง จบอย่างสวยๆนะครับ ก็ โอเค แบบงงๆแบบตีตับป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 ับชนะอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จบอย่างสวยๆสำหรับอันนี้นะ เฮ้ยไวจริงไวมากอาจจะบอกไม่ใช่เพราะว่าไวเพราะเป็นสามดาวนะแต่ว่าไวเพราะว่าเป็นอ่าเขาเรียกไงอะเพราะเป็น deck นี้ดีกว่า เพราะว่ามี Snapjaw Swarm เราสามารถตีใน turn ฝั่งตรงข้ามได้นะ อันนี้ทำให้แบบเราเลยเล่นได้อย่างสบายๆในด่านนี้นะครับผม โอ้โห ก็อันนี้จะเป็น deck ที่ใช้ในตอนจบของผมนะจะเป็นตามนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็น power ที่ได้นะครับผม โอเคนะครับผมก่อนจะจากกันนะครับผมเราไปดูเปิดกาชากันก่อนว่าเราจะได้อะไรของ Cosmic Vault ในอันแรกของเรานะครับผมครั้งนี้นะ ก็ปึ๊บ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 ได้ซ้ำนะ ไม่เป็นไรครับถือว่าได้ Wild Fragment เพิ่มอันหนึ่งนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ